ในส่วนของคาเฟ่เนี่ยเขามีทั้ง indoor แล้วก็มีทั้ง outdoor นะ มีหลายสวนและทุกจุดคือดีเยี่ยม มาแล้วคืออึ้งมากเพราะว่าเจอม้าแคระม้าอยู่ข้างหน้าเขาปล่อยม้าเป็นอิสระอ่ะน่ารักมาก ที่นี่เนี่ยด้วยความที่ว่าเป็น Rancho นะคะ มันก็จะเป็นแบบรถไฟฟ้าที่ธรรมดาแบบกอล์ฟไม่ได้ ก็จะมีเป็นรถคลาสสิกไฟฟ้าแบบนี้ เหมือนไม่ได้อยู่ในประเทศไทย อย่างนั้นเลยค่ะ ห้องพักที่นี่สวยมาก แล้วก็ตกแต่งเป็นเหมือนแบบเป็นสไตล์ยุโรปเนาะ ที่ Trot เนี่ยนะคะ หลายๆคนที่มากันในส่วนหนึ่ง เราก็แบบที่นี่สวย แต่ว่าพอมาถึงคือสวยยิ่งกว่า ถ้านึกถึงเขาใหญ่ใช่ไหมเราก็จะนึกถึงอะไรที่แบบฟาร์มม้าอะไรประมาณแบบนั้น พอเข้ามาก็จะเป็นแบบน้องม้า ม้าแคระที่แบบมาต้อนรับมาเล่น มาแล้วคืออึ้งมากเพราะว่าคืออยากได้ feeling เหมือนฟาร์มม้ามาถึงเจอม้า แคระม้าอยู่ข้างหน้าต้อนรับวิ่งเดินออกมาต้อนรับพูดคุยกับเราเลยจ้าเขาปล่อยม้าเป็นอิสระอ่ะน่ารักมาก คือแบบน็อตโตะแบบใช้เวลากับตรงนั้นไปแบบมากเลยคือเหมือนแบบโอ้หลงเสน่ห์ไปแล้ว ยังไม่ทันได้ชิมกาแฟเครื่องดื่มอะไรเลยนะจ๊ะพอเข้ามาถึงนะคะก็ในส่วนของคาเฟ่เนี่ยเขามีทั้ง indoor แล้วก็มีทั้ง outdoor เนาะแล้วพื้นที่นี่คือแบบโล่งมีหลายสวนและทุกจุดคือดีเยี่ยมใช้คำนี้ดีกว่า มีเสน่ห์ที่น่าหลงใหลชื่นชอบมากก็เลยมั่นใจว่าเครื่องดื่มต่างๆกาแฟเนี่ยต้องดีมากนะคะ มาที่นี่ก่อนอันนี้เนี่ยจะเป็นอเมริกาโน่แล้วก็เป็นส้มยูซูที่ import มาจากญี่ปุ่น ก็น่าจะเป็นเมนูยอดฮิตสำหรับคนที่แบบกินกาแฟ แล้วก็อยากได้ความสดชื่นของผลไม้ เขามีเป็นโซดาด้วยเป็นแบบว่า sparkling coffee คือไม่ใช่แค่สดชื่นจากส้ม แต่แบบโซดาเนี่ยทำให้แบบเอ้ยมันสดชื่นมาก เมนูนี้น่าจะแบบใครๆก็น่าจะชื่นชอบ นี่ก็จะเป็นกาแฟแล้วมีนมแล้วเป็นแบบ on ice มีครีมนมอะไรแบบนั้นด้วย เดี๋ยวมาดูซิว่าจะแบบว่าเป็นยังไงบ้างในแบบไหน ละมุนมากเลย คือความครีมและความนมเนี่ยที่มาตัดความกาแฟมันแบบโอ้มันแบบอันนี้เยี่ยมยอดมากนะคะ ใครไม่ดื่มกาแฟเมนูอื่นมีเยอะแยะเลยแต่ไม่มี feeling แบบนี้เป็นแบบว่าสดชื่นเป็นสไตล์พีช หอมพีชมาก feeling ดอกไม้แบบ สดชื่นตลอดเพราะดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันรู้สึก มันเหมือนท้องฟ้าสวยๆ ทุ่งหญ้างามๆอย่างนั้น Dirty Dirty ที่นี่เนี่ยเขาเป็น oat milk เราจะเห็น layer ต่างๆ Dirty เนี่ยคือกินแล้วสนุกอย่างที่บอกคือแบบมันจะเข้าไปแบบผสมกลมกลืนกันอยู่ข้างในดิฉันก็ต้องชิมนะ ทานง่ายขึ้นเหมือนเบาเหมือนทานขนมหอมนวลก็ถ้าใครมาสั่งรับรองว่าไม่ผิดหวัง Layer ของชั้นพายเนี่ย บางกรอบไส้ข้างในนี่อัดแน่นให้ดูนะฮะ จริงจังให้ดูเลยเห็นไหม มากันที่อันนี้ดูไส้ข้างใน ใหญ่โตมโหฬารไม่เคยเจอแบบตัวไส้กรอกที่เป็นเยอรมันไส้กรอกคือเป็นไส้กรอกอย่างดีไส้ข้างในคือไม่เกรงกลัวใครทั้งนั้นน่ะ ใหญ่โตมากคือแบบว้ายอะไรอร่อยมากอันนี้เราพูดถึงตัว Trot Cafe เนาะแต่เขาเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมรีสอร์ทเรามาที่เนี่ยที่เดียวที่เดียวคือครบจบทุกวงจร1วันเอาไม่อยู่เด้อจริงๆแนะนำคือให้นอนค้างแต่ถ้าใคร spend time กับคาเฟ่ใช้เวลากับคาเฟ่อะก็ จัดไปเต็มๆแต่ว่าที่นี่เนี่ยยังมีอะไรมากกว่าที่หลายคนรู้จริงๆเดี๋ยวคุ้มค่าตื่นพาไปดูวันนี้ ขอผ่าดูเครปข้างในเพราะมันน่ากินมากเป็น dark chocolate crepe แล้วก็มีเป็นอัลมอนด์นะมาร้อนๆอุ่นๆชิมนะ อร่อยมากช็อกโกแลตดีเครปนุ่มยิ่งกว่า เราเอารสสัมผัสเลยดีกว่าข้างบนนี่เป็นไอศครีมเป็น homemade ของเรานะชิมไอศครีมก่อนเป็นวานิลาแล้วก็ทานคู่ทานคู่ดูเป็นช็อกโกแลตที่ราดนะคะนี่แล้วก็เป็น layer อย่างนี้แพนเค้ก ดูเป็นช็อกโกแลตข้างใน นุ่มมาก เนื้ออย่างอื่นใดคือช็อกโกแลตข้างในตรงนี้คือละมุนสุดไอศครีมวานิลาเนี่ยมันคือละมุนขึ้นสู่ยอดเสาเลยจ้า เป็นคนชอบครัฟเฟิลอยู่แล้วเพราะว่าชอบแป้งกรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่ กลิ่น cinnamon กับตัวแอปเปิลค่ะหอมนวลสุดมันอยู่ยอดเสาแตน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 แล้วก็ไอศครีมใช่ไหมที่นี่เขามี homemade ไอศครีมที่นี่อย่างที่บอกคือเป็น homemade นะแล้วเขามีขายไอศครีมแยกไหมมีจ้าสิ่งนี้เดี๋ยวต้องชิมนะ อร่อยมากมันคือโฟโลโลเย็นไม่มีเนื้อข้างในด้วยมาชิมนี่ใส่ช็อกโกแลตใช่ปะเฮ้ยต้องมาที่นี่บางทีต้องมาที่นี่เพื่อลองชิมสิ่งนี้ก็ไม่เสียหาย cameraman เราเขาชอบแบบสายช็อกโกแลตไงก็เลยให้มาลองนางบอกว่ายกนิ้วให้คุ้มค่าตื่นค่ะนี่เป็น station ของ Trot Cafe นะคะมี outdoor indoor เดี๋ยวให้ดูมุมต่างๆถ่ายรูปสวยจัดเลย หลังจากนี้กิจกรรมเขามีอยู่นะน็อตโตะว่าก็ต้องจะจัดสักหน่อยมันจะมีสักกี่ที่ที่เราจะมีม้าให้ถ่ายรูปแล้วแบบว่าไปอยู่แบบเนินแบบ feeling landscape ที่สวยๆแบบนี้ก็ต้องจัดเป็นหนึ่งในกิจกรรมของที่นี่ เนาะให้อาหารม้าขี่ม้าอะไรต่างๆแบบนี้ถ้ามี5ดาวให้6ค่ะ มองไปตรงนี้เนี่ยอยากจะได้รูปกับม้ากับเนินเขาสวยๆสักจุดหนึ่ง จะบอกว่าจริงๆแล้ว Trot Cafe เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Rancho Rancho คือโรงแรม คือรีสอร์ท คนที่ก็จะจดจำบางทีเป็นสนามกอล์ฟนะคะ ใครจะเดินทางไปต่างๆ จุดต่างๆ ในนี้เนี่ยเขาก็จะใช้แบบรถกอล์ฟกัน แต่ที่นี่เนี่ยด้วยความที่ว่าเป็น Rancho นะคะ มันก็จะเป็นแบบรถไฟฟ้าที่ธรรมดาแบบกอล์ฟไม่ได้ ก็จะมีเป็นรถคลาสสิกไฟฟ้าแบบนี้ มีรถใหญ่ข้างหลังสีฟ้าสีแดงนั้นนู่นนี่นี่แล้วมีจิ๋วเดอะจิ๋วอยู่ตรงนู้น แล้วก็จะมีแบบ ATV ด้วย ก็ถ้าใครอยากจะ feeling แบบนี้ขับเป็นรถคลาสสิกไฟฟ้าเก๋ๆ อันนี้ไซส์เล็กเนี่ยครึ่งชั่วโมง 600 บาทให้ข้อมูลเอาไว้เลย นั่งได้จำนวน 1-3 คนเลยแหละเนาะแล้วก็ถ้าไซส์ใหญ่นั้นครึ่งชั่วโมงคือ 1,200 อันนั้นคือนั่งได้เยอะ ถามว่าราคาต่างกันยังไง คือมันคือจำนวนคนที่นั่งจุได้ หรือว่าถ้าใครจะเป็นสายแบบ adventure ไปเลยจ้า ATV เขามีเส้นทางนู่นไปถึงไร่ข้าวโพดเลยนะ วันนี้ถ้ามีเวลาพระอาทิตย์ตกดินดีๆ มีเวลาเพียงพอดิฉันจะพาไปดูเส้นทาง ATV ให้ว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะทัวร์ในนี้ ตั้งแต่มาเนี่ยเราเจอ Trot Cafe แต่ดิฉันเปิดโลกแล้วจ้าว่า Trot Cafe เป็นส่วนหนึ่งของ Rancho เดี๋ยวทัวร์ว่าในนี้มีอะไรบ้าง ก็กิจกรรมหนึ่งก็คือ ขับรถไฟฟ้าคลาสสิกนี่แหละนะฮะ ขอไปเลยดีกว่าขับยังไงก่อน น่าสวยมากเลย นี่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไปกันมาหลายที่นะ แต่ว่าก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้นั่งรถคลาสสิกสไตล์ยุโรปที่เป็นรถไฟฟ้าแบบนี้เลยจริงๆ จุดนี้เนี่ยก็จะเป็นการยืนยันการเช็คอินแบบที่เรียกว่า official เพราะว่าป้ายใหญ่โตแล้วสวยงามจริง ตรงนี้มันมีแทมโบลีนสำหรับเด็กด้วย
นอกจากแบบสายแบบว่าหรูๆชิลๆแบบรถคลาสสิกเอาแบบลุยๆมันๆที่นี่ก็จัดให้ค่ะนี่คือแบบเส้นทาง ATV ของที่นี่เนี่ยคือแบบสวยงามมากตลอดทางเลยบอกได้เลยว่าประทับใจมากคุ้มค่าตื่นสุดๆค่ะ
ห้องพักที่นี่สวยมาก อันนี้จริงๆค่ะ คือสวยมาก มีแบบที่เป็นวิลล่า ห้องนั้นคือแบบ2ห้องนอน take view เป็นแบบว่าทะเลสาบ มีระเบียงออกไป แล้วก็ตกแต่งเป็นเหมือนแบบเป็นก็อย่างที่บอกเป็นสไตล์ยุโรปเนาะ เหมือนแบบนั่งมองออกไปแบบเห็นบรรยากาศไม่เหมือนว่าอยู่ในประเทศไทยเลยค่ะ คือน็อตโตะ happy สุดชอบมากตรงระเบียง ห้องนี้เนี่ยเป็นห้อง premier ใหญ่นะ ฝั่งนี้ก็แบบว่าเห็นวิวของสนามกอล์ฟฝั่งนี้ก็จะเห็นแบบเป็นสระว่ายน้ำ ตกแต่งคลาสสิกสวยหรู เตียงใหญ่โตฟูกนิ่ม <laughs> อย่างนี้ สวยงามมากเลยค่ะ สระว่ายน้ำข้างล่างก็จะมีเป็น pool access เหมือนกัน feeling ตกแต่งเหมือนกัน ห้องจะขนาดไซส์เล็กกว่านิดนึง แต่ว่าเดินลงสระไปได้เลยจ้า ตอนนี้หิวสุด อยากรู้มากว่าที่นี่อะไรเด็ด เพราะว่าทั้งวันวันนี้ทุกอย่างคือดีเยี่ยม เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารเนี่ยอะไรต้องกิน ที่นี่เนี่ยนะคะเรามีห้องอาหารอิตาเลียน ชื่อว่าเชโซเนีย Walk in เข้ามาได้เลยบรรยากาศก็อย่างที่เห็นคือสวยมาก เหมือนไม่ได้อยู่ในประเทศไทย อย่างนั้นเลยค่ะ อาหารต้องมาชิมกันว่าเป็นยังไง เราจะลองกันเป็นแต่ละเมนูกันไปเลยนะ จัดเลยนะ นี่นะ เนื้อแซลมอนเป็นแบบนี้ มันสดมาก คือชอบความ feel มันหอมตรงเปลือกมันกรอบ แล้วก็แบบข้างในมันนุ่ม ตรงนี้นะคะคืออาราเบียต้ามาชิมกันว่าสปาเกตตี้จากที่นี่นะคะเป็นยังไงบ้าง นี่นะ แอบเห็นแบบว่ามีพริกแห้งหนึ่งคำรู้เรื่องบอกเลย เส้นซอสทุกอย่าง แอบเห็นกระเทียม น่าจะแบบ feeling fusion คำใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ คำใหญ่ๆเลยนะ 5 4 3 2 ชิมจ้ะ คือชอบความแบบเปรี้ยวอ่อนๆ แล้วความนัว แล้วเผ็ดจากพริกแห้ง อันนี้คือเด็ดมาก ทานได้เรื่อยๆ ไม่มีเบื่อ สีสวยหน้าตาดีสุดๆ scallop ตัวใหญ่เป้งๆเลยก็คือถ้าเทียบตรงตาก็ดีบังไปครึ่งหน้าแล้วตัวใหญ่มาก นี่ข้างหน้าตรงนี้เขาก็จะมีเป็น dressing เป็นซอสเนาะซอสต่างๆ เป็นยังไงเข้าเครื่องไหมยังไงแบบไหน grill กำลังดีไหมอย่างนี้นะ ต้องชิม คือความที่แบบเอาไป grill ที่ลงตัวมันเยี่ยมยอดมาก สลัดบูโรต้านี่ของโปรดน็อตโตะโปรดตรงไหนเพราะว่ามะเขือเทศ มอสซาเรลล่า เดี๋ยวมาชิมนะว่าเป็นไงบ้างนะ หวานนี่กับผลไม้ <laughs> จริงๆ น้ำสลัดแบบอิตาเลียนน็อตโตะชอบอยู่แล้ว ชีสก็ดี อันนี้คือแบบโอ้ happy หยุดกินไม่ได้ บ้าบอชีสดีมาก บาร์บีคิวซี่โครงหมู ใหญ่โตอลังการสุดเลยนะ ส่วนหนึ่งนี่คือใหญ่กว่าหน้าน็อตโตะแล้วเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเมนูคลาสสิกนะที่แบบว่าน่าสั่งและกลิ่นหอมมาก คือแบบว่าควันขึ้นมาเลยนะ แบบนั้น มาดูซิว่าความซี่โครงหมูเนี่ยนะคุณบาร์บีคิวเนี่ยมันจะต้องแบบเนื้อหลุดออกมาจากซี่โครงอ่ะอย่างนั้นนะมันใหญ่มากเลยอะจ้า นี่คือนางเปื่อยยุ่ยสุดเลยจ้าดู เปื่อยยุ่ยมากนางล่อนออกมาจากกระดูกเลยเด้อ มี side dish ดิ <laughs> สองอย่างเป็นไฟรายแล้วก็เป็น grill ข้าวโพดใช่อย่างนั้น โอ้ ซี่โครงบาร์บีคิวคือมันนิ่มมันคือคนมีปัญหาสุขภาพฟันเหงือกกินได้หมด คารามารีอันนี้ feeling ซีฟู้ดทอดกรุบกรอบเลยทีเดียวดูจากหน้าตาขออนุญาตใช้มือนะคะ หอมมาก คารามารีคือสดมากแล้วการทอดแล้วมันกรอบแล้วแบบ dip ที่ทานด้วยอ่ะมันนัวหอมที่นี่เขาเปิดมีช่วง2เวลานะเขามีช่วง 11:30 ถึงบ่าย 2:30 แล้วก็มีช่วงเย็นก็คือ 6 โมงถึง 4 ทุ่มเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่บอกกันเลยว่าคือสั่งได้ทั้งวันเหมือนกันนะทานเล่นทานอะไรยังไม่ทานของหนักอะไรอย่างนี้จัดไปแน่นอนพิซซ่าขาดไม่ได้ พูดถึงอาหารอิตาเลียนไม่พูดถึงพิซซ่านี่ไม่ได้นะ บ้าบอมากอันนี้ไม่ไหว นี่ผมเคยไปทานพิซซ่าที่อิตาลีมาแล้วนะอันนี้มันดีมากๆเลยอ่ะ อร่อยมากมาการิต้า original one นะอันนี้คือแบบว่า basic พิซซ่านะ กลิ่นหอม พิซซ่าทั้งสองอย่างแป้งซอสทุกอย่างหอมเยี่ยมมากความโหระพาที่มาอยู่ในนี้คือถูกต้องและดีงามผสมผสานระหว่างไทยกับอิตาเลียนได้แบบน่ารักกลมเกลียวอีกเมนูผักที่แบบ popular คนนิยมสั่งอย่างซีซ่าสลัด ผักสดๆ น้ำสลัดดีๆ ชีสเยี่ยมๆ อันนี้คือจบเลยนะ ขาดไม่ได้คือเบคอนที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันจะต้องกรอบกรุบกรับ มาขอหนึ่งคำ ผักสดมากสดขนาดที่แบบว่าถ้าจะสดกว่านี้ต้องไปกินในแปลงผักและแย่งกระรอกแย่งกระต่ายกินเลยตรงนั้น
แล้วก็ที่ทุกคนเห็นกันอยู่แบบนี้น็อตโตะยังอยู่กันที่แลนโชค่ะ คืออยากจะบอกว่าจัดเต็มมากนะคะ ทุกๆปีในช่วงเทศกาลต่างๆ ที่นี่ก็จะมีจัดงาน ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบปีใหม่คริสต์มาสพอดี คือมันเป็นอะไรที่แบบอลังการมาก ลองคิดว่าถ้าทุกคนได้มาอยู่ใน Snow Town แห่งนี้ มันเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่าตื่นมากๆ แทบจะต้องแบบจองโรงแรมข้ามปีเลยละมั้ง ที่นี่ Rancho Charnvee เขาใหญ่ กินพักเที่ยวที่เดียวจบ คุ้มค่าตื่นค่ะ